Lilit Banglumphu อาหารของเราทุกประเภทเราใช้ระบบฮาลาลหมดเลย สวัสดีครับ ผมชื่อโอลิเวอร์สุวรรณเตมีนะครับ เป็น General Manager ที่โรงแรม Lilit Banglumphu มาได้ เจ็ด เดือนแล้ว โรงแรมเราเพิ่งเปิดได้แค่ สิบ เดือน เป็นโรงแรมค่อนข้างใหม่ แล้วก็ตั้งอยู่ท่ามกลางเกาะรัตนโกสินทร์ เรามีทั้งโฮสเทลแล้วเรามีทั้ง boutique hotel ที่เราเอามาผสมผสานกัน ลูกค้าก็จะมานั่งมาเจอกันจะเกิดความรู้จักกันคือโซเชียลทั้งหลายแหล่ที่มันเกิดขึ้นระหว่างลูกค้าของเราเนี่ยจะมาพบกันที่จุดนี้กับจุดคาเฟ่อย่างสมมติพี่น้องมุสลิมถ้าเกิดในช่วงของรอมฎอนอยากเข้ามา work from hotel แทนที่จะ work from home เพื่อเปลี่ยนฉากหลังบ้านบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างที่นี่เราก็ยินดีต้อนรับครับ ลูกค้าที่มาพักเนี่ยจะเป็นโซนยุโรปสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเป็นโซนเอเชียสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนไทยของเราเนี่ยก็ติดอันดับ top สิบ ของโรงแรมเราเช่นกันครับแต่ในอีกส่วนหนึ่งที่แบ่งออกไปก็คือโซนของห้องอาหาร Lilit Cafe and Eatery โซนนี้เราจะมีคนไทยค่อนข้างเยอะแล้วก็ที่น่าภูมิใจอีกอันหนึ่งก็คือพี่น้องชาวมุสลิมก็เริ่มรู้จักแล้วอันนี้ผมอาจจะต้องเสริมนิดนึงว่าท่านเจ้าของทุกท่านก็เป็นพี่น้องมุสลิมเหมือนกันอาหารของเราทุกประเภทเราใช้ระบบฮาลาลหมดเลยเป็นฮาลาลการันตีหมดเลยดังนั้นลูกค้าท่านใดไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่มุสลิมก็แล้วแต่จะได้รับชิมอาหารประเภทฮาลาลซึ่งท่านที่อย่างสมมติชาวยุโรปก็ไม่รู้แต่ก็เป็นอาหารฮาลาลแต่เขาก็ทานได้อร่อยมากไม่มีปัญหา
ห้องอาหาร Cafe and Eatery เราเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงค่ะ ช่วงเช้าเปิด เจ็ดโมงถึง สิบโมงครึ่งค่ะ เป็นอาหารฮาลาลโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างของฮาลาลทั้งหมดค่ะ แล้วก็หลังจาก สิบเอ็ดโมงไปก็คือทานที่คาเฟ่ค่ะ อาหารเราจะมีเป็นแบบ Breakfast and Brunch แล้วก็จะมีอาหารไทยค่ะ อาหาร Western ที่นำเสนอ เมนูวันนี้แนะนำนะคะ จะมีอันนี้ค่ะ เป็นยำเนื้อย่างผักชีค่ะ สามอย่าง แล้วก็จะเป็นปอเปี๊ยะค่ะ ปอเปี๊ยะลาบ แล้วก็เป็นปอเปี๊ยะคั่วกลิ้งค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแพนเค้กแอปเปิล cinnamon ค่ะ สาม ตัว ตัวนี้เราแนะนำเป็นอ่า red soda ค่ะ ทานแล้วสดชื่นตอนเช้ามากค่ะ
เรามีกรุ๊ปเข้ามาด้วยเป็นครั้งคราวอาทิตย์ละครั้งสองครั้งซึ่งกรุ๊ปที่เรารับมาเนี่ยเอ่อเป็นกรุ๊ปที่เราจัดอาหารให้ในห้องอาหารอีกด้านหนึ่งแล้วส่วนใหญ่จะเป็นชาวมุสลิมเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีห้องละหมาดแล้วก็เป็นความตั้งใจของ owner อยู่แล้ว เราสามารถเดินไปที่ถนนข้าวสารได้ภายในเวลาไม่เกิน เจ็ด นาที อันที่สองคือเอ่อเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นวัดจะเป็นพิพิธภัณฑ์ เรามีชุมชนที่อยู่ใกล้ๆ เรามีศาลพระเจ้าพระเจ้าตากสินอยู่ใกล้ๆด้วย คือเป็นองค์ประกอบรวมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา
คือความดีงามของตรงนี้เนี่ยความที่มันอยู่ใกล้ในย่านเมืองเก่าอะนะคะเราก็ได้เห็นวัฒนธรรมของชุมชนแล้วก็การที่โรงแรมอยู่ร่วมใกล้ร่วมกับชุมชนมันทำให้แบบว่ามันดูเป็นความกลมกลืนกับคนในพื้นที่ด้วย ในฝั่งโรงแรมของเราอะนะคะเรามีห้องพักจำนวน สี่สิบ ห้อง ซึ่งแบ่งเป็น สาม type ก็เป็น Standard Deluxe แล้วก็ Suite ค่ะ ซึ่ง Deluxe Pool View ของเราเนี่ยก็จะเป็นห้อง Deluxe ที่สามารถเห็นวิวสระว่ายน้ำนั่นเอง อันที่เป็นกระจกเห็นไหมคะ ทุกช่องนั่นนะคือเตียงนอนหมดเลย ทุกช่องเล็กๆนั่นนะคะ นั่นแหะคือเตียงนอนทั้งหมดเลย เป็นห้องที่เป็นเตียงเตียงสองชั้น จะมีห้องที่แบบว่าเป็นห้องสี่เตียงกับห้องแปดเตียง ห้องที่แบ่งประเภทเป็นห้องชายล้วน หญิงล้วน ก็แบบ mix คือชายหญิงนอนรวมกัน เรามีลูกค้าจองเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้ตลอด แม้กระทั่งฝั่งโรงแรมก็เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นคือถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจก็จะต้องแบบว่าจองล่วงหน้าค่ะ แต่สำหรับเพจ Makan นะคะ ทางโรงแรมมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ในวันอาทิตย์จนถึงวันพุธตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันพุธถ้าแจ้งมาว่ามาจากเพจ Makan โรงแรมลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถโทรมาที่โรงแรมได้นะคะก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ศูนย์สองหก หกเก้าสี่เก้า ค่ะ แล้วก็เป็นเบอร์มือถือของหน้า front นะคะ เป็น ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดเก้าแปด หกสองสามสี่ ค่ะ
ลิลิตคาเฟ่แอนด์อิตาลีที่เห็นอยู่ตามป้ายนี้ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปคร่าวๆเบื้องต้นเอ่อเป็นจุดที่เราไม่ได้แปลสภาพของตึกมากนักภายในนะฮะ อันนี้พูดถึงภายใน เพราะว่าเวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นอิฐเก่าสีแดงๆ เราพยายามจะรักษาตรงนั้นไว้ แล้วคาเฟ่แอนด์อิตาลีของเราเนี่ยจะเป็น mixed use นิดนึงนะครับ เอาไว้ทำงานก็ได้ นั่งทานข้าวดื่มกาแฟไปด้วย
คาเฟ่ของเรานะคะนั่งได้ประมาณแค่ สามสิบ seat แต่ว่าเราจะเปิดเป็น สอง ชั้นค่ะ มีชั้น หนึ่ง และชั้น สอง ลูกค้าสามารถขึ้นไปนั่งเล่นที่ชั้น สอง ก็ได้ค่ะ แล้วก็อาหารเราก็เหมือนกันค่ะ เปิดเป็นมี breakfast and brunch ค่ะ เป็นพาสต้า เป็นอาหารไทย มีหลากหลายรายการค่ะ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สี่ทุ่มค่ะ ก็เราก็จะมีเป็น Wi-Fi ให้ฟรีด้วย Chef's Table ของเราตอนนี้เราจัดเป็นกิจกรรมเดือนละ หนึ่ง ครั้งสำหรับอาหาร Chef's Table นะคะ เราจะใช้เชฟของโรงแรม แล้วก็เชิญเชฟที่มีความสามารถปรุงอาหารได้หลากหลายค่ะ มาร่วม battle กัน แล้วก็อาหารเราจะมีหลากหลายอย่างมาก รวมแล้ว สิบ สิบ จาน คือทานแบบอิ่มมาก ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทต่อท่านค่ะ ลูกค้าถ้าสนใจก็คือสามารถติดตามเพจของโรงแรมได้
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมุสลิมแล้วก็พี่น้องที่รับชมรายการทุกๆท่านนะครับมาที่โรงแรมลิลิตบางลำพูของเราซึ่งอยู่ท่ามกลางเกาะรัตนโกสินทร์เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเพราะฉะนั้นอยากจะเข้ามาเมื่อไหร่อยากเข้ามารับบริการเมื่อไหร่ inbox เข้ามาสุดท้ายนะครับอยากจะฝากไว้นิดนึงในช่วงของ รอมฎอนถือศีลอดละศีลอดเนี่ย พวกเราจะพยายามทำเซตอาหารเป็นเซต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 ไปเพื่อให้พี่น้องได้ชิมแล้วก็รับประทานกันแต่ว่าต้องจองล่วงหน้านิดนึงสำหรับวันนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้อยากจะฝากโรงแรมลิลิตบางลำพูของเราไว้ที่อยู่ท่ามกลางรัตนเกาะรัตนโกสินทร์ของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับผม